กราบเรียนท่านชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมที่เคารพอย่างยิ่งกับผมนายสิริศักดิ์สิริมังคลานายอำเภอสามพราน ในนามของข้าราชการ ผู้ปกครองท้องที่ผู้ปกครองท้องถิ่น และพี่น้องชาวอำเภอสามพรานทุกคน รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่จังหวัดนครปฐม ได้คัดเลือกอำเภอสามพราน ให้เป็นสถานที่ในการจัดงานมหกรรมกล้วยไม้นครปฐม 2558 ระหว่างวันที่ 8 พฤษภาคม ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2518 โดยจัดณบริเวณเกาะดงเกตองค์การบริหารส่วนตำบลสามพรานอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม สองแห่ง มีสถานที่สำคัญและแหล่งท่องเที่ยวมากมายไม้ ข้าวส้มโอฝรั่งชมพู่มะพร้าวน้ำหอม สภาพพื้นที่ทั่วไป อยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 1 กิโลเมตรอยู่ห่างจากจังหวัดกับพื้นที่นี้นะครับมีพื้นที่การเกษตรประมาณ70%
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมท่านชาติชายอุทัยพันธ์ที่เคารพยิ่ง ผมและคณะกรรมการจัดงาน รวมทั้งพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้จังหวัดนครปฐม รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ได้กรุณาเสียสละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน มหกรรมกล้วยไม้นครปฐมปี 2558 ในวันนี้ สืบเนื่องจากยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัดนครปฐมได้มุ่งเน้นที่จะพัฒนาให้จังหวัดนครปฐม เป็นฐานการผลิตสินค้าเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กล้วยไม้เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดนครปฐมมีเกษตรกรผู้เลี้ยงกล้วยไม้ไม่น้อยกว่า 500 ราย พื้นที่ปลูก 7,000 กว่าไร่ นับว่าเป็นพื้นที่ปลูกมากที่สุดในประเทศ นำรายได้เข้าสู่ประเทศไม่น้อยกว่า 500 ล้านบาทต่อปี
จังหวัดนครปฐมนะครับท่านผู้กองผู้เสือนะครับท่านเกษตรจังหวัดนครปฐมหัวหน้าส่วนราชการท่านนายอำเภอสามพราน ครับท่านนายกสมาคมผู้ประกอบการกล้วยไม้ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ พี่น้องเกษตรกรสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ที่ได้เป็นประธานพิธีเปิดมหกรรมกล้วยไม้นครปฐม 58 นะครับก็ต้องขอชื่นชมหน่วยงานที่รับผิดชอบในการจัดงานที่ได้ประสานความร่วมมือทั้งภาครัฐภาคเอกชน สมาคมต่างๆที่เป็นผู้ผลิตและผู้ส่งออกและสวยงามเช่นนี้นะครับ สาเหตุที่เราเลือก ที่อำเภอสามพรานโดยเฉพาะตำบลสามพรานนั้นก็เป็นที่ทราบกันอยู่ว่าตำบลนี้เป็น พื้นที่ที่พี่น้องประชาชนได้ประกอบอาชีพในการปลูกกล้วยไม้ จำหน่ายเป็น ผู้ประกาศว่ามากที่สุดของจังหวัดนครปฐมเรานะครับ แล้วก็เราเลือกที่นี่เพื่อที่จะได้ให้พี่น้องประชาชนโดยทั่วไป ได้ทราบว่าเกาะดงเกตเรานะครับ ที่ตำบลสามพรานเป็นแหล่งผลิตกล้วยไม้ ที่สวยงามแล้วก็มีความหลากหลายนะครับ ก็ต้องเรียนว่าเขาได้สนับสนุนท่านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับ ที่รับรางวัลในการประกวดกล้วยไม้ในวันนี้นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่ามีทั้งชาวจังหวัดนครปฐมเราชาวอำเภอสามพรานและจากจังหวัดใกล้เคียงหรือจังหวัดอื่นๆที่ประกอบอาชีพด้านนี้ก็ได้ส่งกล้วยไม้มาประกวดก็ซึ่งจะทำให้เราได้เห็นการพัฒนาคุณภาพนะครับของกล้วยไม้ว่ามีความสวยงามมีความแข็งแรงยังไงบ้างนะครับ ต้องขอขอบคุณคณะผู้จัดงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับ สมาคมที่ภาคประชาชนในเกาะดงเกตองค์การบริหารส่วนสามพรานนะครับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านผมทราบว่าทุกภาคส่วนได้ร่วมกันสนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้ มีความพร้อมแล้วก็ใช้พื้นที่ของที่นี่ในการจัดงานด้วยนะครับ ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ
ไม่ทางนี้เอาทางนี้ยังไม่สุกทางนี้สุกแล้วนี่
ผมก็เปิดงานมหกรรมกล้วยไม้นครปฐม 58 ณ บัดนี้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานครั้งนี้คงจะ
ทางนี้สุกแล้วนี่ทางนี้ยังไม่สุก
ประสบความสำเร็จตามที่ตั้ง วัตถุประสงค์ไว้ แล้วก็คงจะเพิ่มศักยภาพของอำเภอสามพรานเราให้มีชื่อเสียงหรือว่ารู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับขอขอบคุณครับ
กูรู้แล้วกล้วยไม้เพราะอะไรกล้วยมันแขวนอยู่บนไม้
ครับขอเสียงปรบมือดังครับ กล้วยไม้ไทยขอเสียงปรบมือดังสักครั้งครับ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 จะเป็นอีกหนึ่งวันทรงจำเกาะดงเกตของเราได้เปิดงานมหกรรมกล้วยไม้นครปฐม 58 ครับ
1 2 3 ไทยโย
ครับโอกาสนี้ครับ ขอเรียนเชิญสำนักงานเกษ